เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ได้มาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอ TikTok กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวก็ให้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราได้กดเข้ามาที่ Google นะครับผมแล้วก็ให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า KMM-H นะครับผมไม่พิมพ์ค้นหาตามกันมาเนาะ แล้วก็พอได้พิมพ์ค้นหาตามกันมาได้แบบนี้แล้วแล้วก็เจอเป็นเว็บไซต์นี้นะครับผมก็เราได้กดเข้าไปกันได้นะครับผมกันในเว็บไซต์เนาะ และพอเราได้กดเข้ามากันแล้วในเว็บไซต์นะผมในเว็บไซต์ก็จะมีเราได้กดลงชื่อเข้าใช้งานการสมัครสมาชิกกันด้วยเนาะใครนะครับผมที่ไม่มีสมาชิกก็เราได้กดสมัครกันไปได้เลยนะผมเรากดสมัครกันไปเนาะ แล้วพอได้กดสมัครกันมาแล้วนะผมในหน้าต่างการสมัครเขาจะมีเราได้กรอกชื่อกรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านอะไรกันไปเนาะแล้วก็มาติ๊กที่ตรงข้างล่างนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันนะผมและกดสมัครไปแล้วเท่านี้ง่ายๆก็เป็นการสมัครได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าใครถ้าผมที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วแล้วจะลงชื่อเข้าใช้งานก็ได้กดลงชื่อเข้าใช้งานที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยนะครับผมแล้วกดลงชื่อเข้าใช้งานที่ตรงด้านนี้กันไปเนาะ ก็กดกันไปได้เลยนะครับผม ก็นี่เลยครับผมพอเราได้กดลงชื่อใช้งานมาหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาเนาะหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมก็ได้เป็นหมวดหมู่บริการแพลตฟอร์มให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกทำการกันได้เนาะหรือว่าจะมีผมยอดเงินในส่วนตรงด้านนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะมาทำการในส่วนตรงด้านนี้กันได้เนาะหรือว่าใครนะครับผมที่ไม่มียอดเงินแล้วจะเติมเงินนะครับผมก็ให้เราได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้นะผมที่คำว่าเติมเงินเนาะ ก็กดกันมาได้เลยแล้วพอเราได้กดเข้ามากันแล้วที่เติมเงินหน้าต่างของการเติมเงินก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะสำหรับใครที่จะเติมเงินเพื่อมาทำการนะผมก็เข้ามาที่ตรงนี้แล้วครับเลือกช่องทางการเติมเงินตามที่เขามีให้เราได้เลือกกันได้เลยเนาะจะมีช่องทางการเติมเงินตั้ง6ช่องทางแบบนี้เลยนะครับผมให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกเติมเงินกันได้เนาะใครสะดวกสนใจช่องทางไหนในการเติมเงินก็เลือกกันไปได้เลยนะผมกับการเติมเงินเนาะก็เลือกกันได้เลยหรือว่าใครที่ได้เติมเงินไปได้แล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วนะครับผมก็เลยได้กดกลับมากันได้เลยนะครับผมที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เนาะแล้วกดกลับมาได้เลยนะครับผม แล้วพอเราได้กดกลับกันมาแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่และบริการที่ต้องการทำการกันได้เลยเนาะเราก็เลือกไปก่อนเลยนะผมที่แพลตฟอร์มของ TikTok เนาะพอเลือกกันไปได้แล้วทีนี้เราก็เลือกหมวดหมู่กันต่อแล้วผมหมวดหมู่เนาะเมื่อกี้เราเป็นการเพิ่มยอดวิวก็อยู่ตรงนี้เลยนะผมเรากดกันไป แล้วพอกดไปได้แล้วที่หมวดหมู่คราวนี้เราก็เลือกบริการกันต่อแล้วผมบริการเนาะนี่เลย แล้วพอเลือกบริการไปได้แบบนี้แล้วนะครับผมคราวนี้บริการเนาะเราก็เลือกกันไปได้เลยผมเราจะ rate ราคาอะไรยังไงเท่าไหร่เนาะผมจะเลือกเป็นอันแรกอยู่เลยแล้วกันผมก็กดไป แล้วพอเลือกไปได้แบบนี้แล้วทั้งหมดหมู่และบริการก็เราได้กดกลับมานะผมที่คลิปวิวไอที่คลิป TikTok ของเราที่เราต้องการจะเพิ่มนะผมก็เป็นคลิปนี้นะผมก็คัดลอกลิงก์มา แล้วพอได้ลิงก์คลิป TikTok เรากันมาแล้วให้ลิงก์มาวางพอวางลิงก์ไปได้แบบนี้แล้วก็ได้ใส่จำนวนที่การจะเพิ่มไปได้เลยนะผม แล้วพอได้ใส่ทั้งลิงก์แล้วก็จำนวนอะไรแบบนี้เราก็กดสั่งซื้อกันไปได้เลยนะครับผมเรากดสั่งซื้อกันไปเนาะ แล้วก็พอได้สั่งซื้อกันไปแล้วนะครับผมการสั่งซื้อของเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้นะครับผมได้รับสั่งซื้อของคุณแล้วอะไรแบบนี้เนาะเท่านี้ง่ายๆก็จะเป็นการสั่งซื้อเสร็จสิ้นได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมก็ตามแบบนี้กันไปเนาะ หรือว่าใครนะครับผมได้สั่งซื้อกันไปแล้วนะครับผมแล้วในระหว่างนี้อยากจะดูออเดอร์ว่าเป็นยังไงผมหลังจากการสั่งซื้อเนาะก็ให้เราได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้นะครับผมที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อเนาะ แล้วก็พอได้กดเข้ามากันแล้วที่ประวัติการสั่งซื้อประวัติการสั่งซื้อก็ได้เป็นการแจ้งบอกให้กับเราได้ดูกันแบบนี้กันได้นะผมเป็นแบบนี้เลยเนาะอย่างออเดอร์ที่เราได้ทำการไปสักครู่นี้จากทางเว็บไซต์แล้วผมเขาก็มีการแจ้งบอกเรามาแล้วผมว่าเราดำเนินการเนาะแล้วก็รอกันไปก่อนได้เลยนะผมสักครู่ไม่ต้องใจร้อนเลยนะผมให้เรารอไปก่อนได้เลยเนาะหรือว่าใครที่เข้ามาดูออเดอร์กันอยู่แล้วแล้วรอกันอยู่แล้วผมแล้วเกิดสนใจบริการอะไรเป็นการเสริมเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะทำการอะไรเป็นการเพิ่มเติมในระหว่างนี้ของเว็บไซต์นะผมก็เราได้กดเข้ามาที่ตรงนี้ก็ได้ผมที่คำว่าบริการเนาะหากว่าใครที่เข้ามาดูหมวดหมู่กันแล้วเราเข้ามาดูบริการกันแล้วเกิดสนใจเนาะ พอเข้ากันมาแล้วที่บริการนะผมในหน้าต่างบริการก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมให้กับเราสามารถที่จะกดคลิกเข้ามาเพื่อมาดูหมวดหมู่บริการอะไรกันได้เนาะเขาก็ได้มีหน้าต่างเป็นมีหมวดหมู่บริการอะไรให้กับเราสามารถที่จะเลือกแล้วก็เลื่อนดูกันได้เป็นแบบนี้เลยเนาะใครสนใจบริการไหนหรืออยากจะทำการอะไรยังไงในหน้าต่างตรงนี้ก็สามารถที่จะเลื่อนแล้วก็เลือกดูกันได้เลยแล้วผมตามแบบนี้กันไปเนาะ นี่เลยหรือว่าใครที่กำลังดูอะไรกันอยู่หรือว่าทำการอะไรกันอยู่แล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานหรือในการสั่งซื้ออะไรกันไปแล้วมีปัญหาเนาะให้สามารถที่จะกดกลับมาที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้แล้วผมเพื่อมาแจ้งปัญหากับแอดมินได้แบบง่ายๆเลยผมแค่กดกลับมาเนาะแล้วก็จะมีหัวข้อติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้แล้วผมเวลาได้กดเข้าไปแล้วผมไปแจ้งปัญหาได้เนาะเขาก็จะขึ้นช่องทางการแจ้งปัญหาให้กับเราแล้วผมส่งช่องทางแบบนี้ให้กับเราสามารถจะเลือกช่องทางกันได้เลยเนาะนะผมใครดูสนใจช่องทางไหนในการแจ้งปัญหากับแอดมินนะผมเราก็สามารถที่จะเลือกกันได้เลยแล้วผมจะมี2ช่องทางในการแจ้งเนาะจะมีทั้งตัวช่วยเหลือและช่องทาง LINE แล้วผมเราสะดวกช่องทางไหนที่จะแจ้งเราก็เลือกกันไปได้เลย หรือว่าใครจะได้ใช้งานไปแล้วไม่ได้เกิดปัญหาอะไรยังไงเลยนะผมหรือใช้งานไปแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรยังไงเลยเนาะใช้งานไปแล้วก็ราบรื่นดีนะผมในการใช้งานเนาะแล้วรู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักด้วยนะผมสำหรับใครที่อยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเข้าไปใช้งานเว็บไซต์ด้วยเนาะก็ให้ได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าแนะนำเพื่อนนะผมสำหรับใครที่สนใจอยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเนาะ ก็ให้กดเข้ามากันได้ผมเดี๋ยวคำว่าแนะนำเพื่อนนะผมที่หน้าต่างตรงนี้เนาะพอเราได้กดเข้ามากันแล้วที่แนะนำเพื่อนนะผมหน้าต่างตรงนี้แล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้แล้วผมไปส่งให้เพื่อนเราคนรู้จักเราเนาะให้เขาได้กดเข้ามาในลิงก์ของเว็บไซต์เพื่อมาทำการสมัครแล้วก็ทำการอะไรต่างๆในเว็บไซต์ผมตอนนี้ง่ายๆก็เป็นการสมัครหรือว่าเป็นการแนะนำเพื่อนให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยง่ายๆกันได้เลยเนาะก็ตามแบบนี้กันไปเลยนะผมในส่งการแนะนำเพื่อนเนาะ หรือว่าใครในหน้าที่นี้นะครับผมเดี๋ยวอยู่ตรงนี้เนาะที่กำลังใช้งานกันอยู่หรือว่าทำการอะไรตามผมอยู่และใช้งานในมือถือนะผมตอนนี้ผมมีอะไรจะแนะนำด้วยนะผมว่าในมือถือเนาะมีเวอร์ชันนะผมของเว็บไซต์เป็นแอปพลิเคชันด้วยนะผมสำหรับใครที่ใช้งานในมือถือนะผมหรืออยากจะใช้งานกันได้แบบง่ายๆสะดวกนะผมไม่ต้องมานั่งพิมพ์หานะผมก็สามารถที่จะดาวน์โหลดติดตั้งผมเพื่อไปใช้งานกันได้แบบง่ายๆกันด้วยเนาะ สำหรับใครที่ใช้งานในมือถือและอยากจะใช้งานนะผมแบบง่ายๆก็สามารถที่จะดาวน์โหลดติดตั้งกันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะนี่เลยนะครับผมมีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันด้วยนะผมก็ให้ใช้งานกันได้แบบง่ายๆได้เลยเนาะ ตามนี้เลย แล้วก็เพื่อไม่เสียเวลาอะไรด้วยนะผมจะลองกลับมาดูผมที่ยอดวิวคลิป TikTok เรากันนะผมว่าเป็นไงบ้างเนาะก็คลิปนี้เลยเนาะเดี๋ยวจะลองดีหน้าจอดูนะผมจาก7วิวเนาะ แล้วก็นี่เลยโอ้แล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อไปแล้วนั่งรอสักครู่นะผมตอนนี้ยอดวิวคลิปเรียวจีคลิปวิวของ TikTok เราก็ได้เพิ่มมากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ตอนนี้เนาะ ก็วิวคลิป TikTok เราก็ได้เพิ่มมากันเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้เลยแล้วผมหลังจากที่ได้ทำการสั่งซื้อไปนั่งรอสักครู่เนาะแล้ววิธีขั้นตอนก็ง่ายๆเองนะผมแบบนี้เลยเนาะแล้วเหมือนจะมีเป็นการแถมด้วยนะผมแถมขึ้นมาตั้ง611เลยแล้วผมจากยอดเดิมแค่7เองเนาะโอ้ก็สุดยอดมากเลยแล้วผมแถมขึ้นมาตั้งเยอะเลยเนาะ แล้วก็ง่ายๆแบบนี้ด้วยนะผมสำหรับขั้นตอนในการทำเนาะใครสนใจอยากจะเข้ามาทำตามก็ให้เข้ามาทำตามกันได้ง่ายๆด้วยนะผมเกิด เว็บไซต์ของ KMM-TH เนาะใครที่สนใจอยากจะเข้ามาทำการนะผมหรือเข้ามาทำตามผมจะไปลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ผมไปท่านใดที่สนใจก็กดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์แล้วก็มาทำการหรือเข้ามาทำตามกันได้เลยเนาะหรือว่าใครที่ได้เข้าไปใช้การกันแล้วในเว็บไซต์แล้วเกิดมีปัญหาอะไรไงนะผมก็อย่าเพิ่งจะโวยวายไปนะผมในเว็บไซต์มีเราได้แจ้งปัญหากับแอดมินได้เนาะเราก็สามารถที่จะไปแจ้งปัญหากับแอดมินได้ก่อนเลยนะผมสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานแล้วเกิดมีปัญหาอะไรยังไงเนาะอ่ะแล้วก็ตามแบบนี้กันไปเลยนะผมในส่วนของวันนี้เนาะคลิปวิดีโอของวันนี้นะผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะก็ต้องฝากกันไปเดี๋ยวไปเทนี้เลยแล้วกันนะผมถ้าผมพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรผิดไปก็ต้องขอโทษกันด้วยผมสำหรับคลิปวิดีโอของในวันนี้เนาะหรือถ้าดูกันไปแล้วก็ให้ไปกันได้ดูจนจบถึงตอนนี้ผมต้องขอบคุณด้วยที่รับชมเนาะก็ขอบคุณนะครับ